4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม บวกช้าๆนะครับดูเร็วๆนะครับผม ฟุบ191.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนมายัง Line Notify นะครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับผมมาพบผมนะ WasanDIY นะวันนี้ก็มาขอนำเสนอเครื่องตรวจวัดความเร็วแจ้งเตือนผ่าน Line นะครับผม นี่ครับ ผ่าน Line Notify นะผม หลักการก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะผมในการตรวจจับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ จุดจบนะครับผม ว่าระยะความเร็วตั้งแต่เซ็นเซอร์ตัวแรกเซ็นเซอร์ตัวที่2นะมีความเร็วประมาณเท่าไหร่ก็จะเอาค่าพวกนี้มาคำนวณนะครับผมคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคเดี๋ยวมาทดสอบความเร็วโดยการใช้ฝากล่องโบกมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูอัตราความเร็วนะอยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเอาโบกช้าๆนะฝากล่องครับปึ๊บปึ๊บ7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมทำการโบกเร็วๆนะแล้วก็ให้มันแจ้งเตือน ไปยังไลน์นะครับผม300 กิโลเมตร310นะครับมันก็มีการแจ้งเตือนมาที่ไลน์นะครับ ประมาณ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมมีการแจ้งเตือนนะ กรณีที่ความเร็วเกินกว่าอัตราที่เรากำหนดนะผมมันก็มีการแจ้งเตือนไลน์ให้เราเห็นนะชัดเจนเอาใหม่นะครับ มีความเร็วปกตินะครับ9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอาใหม่นะครับผมช้าๆ16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ช้ากว่านี้อีก4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม บวกช้าๆนะครับดูเร็วๆนะครับผมฟุบ191.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนมายัง Line Notify นะครับผม นี่ครับผม ซึ่งโปรเจกต์ดังกล่าวก็สามารถนำไปต่อยอดได้มากมายนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการผู้ออกแบบนะครับผม หมายนะครับฟืบ เร็วๆนะครับฟุบ119 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ครับ19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีการ กรณีที่อัตราความเร็วช้านะผมจะไม่มีการแจ้งเตือนมายังไลน์นะผม มันจะแจ้งเตือนในกรณีที่อัตราความเร่งของมันสูงนะผมสูงกว่าที่มันกำหนดนะครับ มาทดสอบเร็วๆนะครับ216 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีการ แจ้งเตือนมาที่ไลน์นะผม ก็ประมาณนี้นะครับ 285.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ 285.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 171 กิโลเมตรจุด 43 92.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกัน 92.78 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็ประมาณนี้